ใครอะ เพื่อนใหม่หนุ่มกรรชัยหล่อโดนใจจนแอฟต้องส่งหัวใจรัวๆ ต้องบอกเลยว่าคนนี้คือตำนานของจริง เห็นหน้าแล้วก็แทบไม่อยากจะเชื่อว่าวัย 51 ปีแล้วสำหรับหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยต้องบอกเลยว่าหนุ่มกรรชัยนี่เข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่วัยรุ่น ฝากผลงานมาก็มาก จนถูกขนานนามให้เป็นคาสโนวาตัวพ่อของวงการกันเลยทีเดียว ปัจจุบันหันเอาดีด้านข่าวก็ปังไม่หยุด ได้รับความนิยมพุ่งสูงทุกวัน ล่าสุดหนุ่มกรรชัยก็สร้างความฮือฮาไม่น้อยเมื่อโพสต์ภาพเทียบเคียงกับหนุ่มหล่อหน้าตาดีคนหนึ่ง พร้อมแคปชั่นว่า ขวากระทิงซ้ายแรด แฮชแท็ก พ่อถ่ายกับเพื่อน ซึ่งดูไปดูมาหนุ่มคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน พระเอกหนุ่มรูปหล่อกระทิงขุนณรงค์นั่นเอง งานนี้ทำเอาไอจีแทบแตกกดไลค์คอมเมนต์กันรัวๆไม่เว้นแม้แต่แอฟทักษอรยังส่งหัวใจให้รัวๆเลยล่ะจ้า